ส่วนราคาทองคำนะคะ ล่าสุดค่ะ ทางด้านโคเม็กซ์เองปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะคะ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าคิดเป็นเหรียญเนี่ยนะคะ ก็ สาม เหรียญกับอีก สามสิบ เซนต์ค่ะ ทางฝากฝั่งของราคาทองคำในประเทศไทยนะคะ ทองรูปพรรณรับซื้อที่บาทละ สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด บาทต่อบาททองคำ ส่วนทองคำแท่งนะคะ ขายออกบาทละ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำค่ะ ในช่วงนี้นะคะเรื่องของปัจจัยการลงทุนในทองคำมีอะไรบ้าง ความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยนนั้นจะกระทบกับการลงทุนในทองคำของคุณผู้ชมที่ซื้อทองคำแท่งในเมืองไทยหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
คุยกับทางด้านผู้บริหารค่ะ ประจา- ประ- ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท คลาสสิกโกลด์ฟิวเจอร์ คุณณัฐธีจุลา เอ่อ จุฑาวรากุลค่ะ สวัสดีค่ะคุณณัฐค่ะ
สวัสดีค่ะคุณนัทค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ประเมินด้านของราคาทองคำกันนะคะ เพราะว่าในด้านของตลาดทุนเนี่ยเขาก็มีการปรับตัวลดลงไปมีความกังวลนะคะ เกี่ยวกับการประชุมของเฟดในสัปดาห์หน้า แต่ว่าตลาดทองคำเริ่มเห็นทิศทางนะคะสำหรับในการบวกขึ้นมาในความชัดเจนตรงนี้เนี่ยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการประชุมด้านอัตราดอกเบี้ยสหรัฐ เป็นยังไงกันบ้างสำหรับตลาดทองคำคะมีการคาดการณ์ว่าเป็นอย่างไรคะ
ค่ะก็สำหรับราคาทองคำนะจะเห็นได้ว่าในช่วงสัปดาห์นี้สัปดาห์ที่แล้วนะคะก็เคลื่อนไหวผันผวนตามการคาดการณ์ถึงการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดนะคะเพราะว่าจะเห็นได้ว่าอย่างช่วงปลายสัปดาห์ที่แล้วนะคะก็มีการปรับตัวลงมาสามวันต่อเนื่องนะคะหลังจากที่เริ่มมีแรงขายทำกำไรลงมานะคะแล้วก็รวมถึงในช่วงปลายสัปดาห์นะคะก็มีประธานเฟดหลายสาขานะคะก็มีความเห็นให้สนับสนุนในเรื่องการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดนะคะตรงนั้นก็ทำให้ราคาทองคำก็มีการปรับตัวลงลงมานะแต่ว่าเมื่อวานนี้นะก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีขึ้นนะคะหลังจากที่มีเจ้าหน้าที่เฟดนะคะนะลาเอลเบอร์นาร์ดนะคะก็ออกมากล่าวถึงว่าตลาดแรงงานก็ยังคงถือว่าอ่อนแอนะแล้วก็ยังกังวลถึงภาพรวมเศรษฐกิจโลกที่จะชะลอตัวนะแล้วก็มองว่าเฟดอาจจะยังไม่ควรรีบร้อนในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะตรงนี้ก็ทำให้ราคาทองคำมีการปรับบวกขึ้นมาได้หน่อยนะแต่ว่าทีนี้นั้นโดยรวมนะก็ยังคาดว่าราคาทองคำก็ยังน่าจะยังแกว่งตัวเคลื่อนไหวผันผวนนะคะแล้วก็รอเอ่อทางด้านเฟดการประชุมในสัปดาห์หน้านะในวันที่ สิบ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะว่าจะเป็นอย่างไรแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วนะก็ยังมองว่าโอกาสที่เฟดจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะก็
ค่ะ
ถือว่ายังต่ำนะคะแล้วก็ยังมองว่าเฟดอาจจะน่าจะยังคงอัตราดอกเบี้ยนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเฟดมีการคงอัตราดอกเบี้ยจริงนะตรงนั้นมีโอกาสที่ราคาทองคำจะปรับตัวขึ้นแรงได้นะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะในช่วงสัปดาห์นี้ก็ยังมองว่าราคาทองคำก็น่าจะยังเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบนะคะแล้วก็ มองว่าในช่วงประเด็นหลักๆในสัปดาห์นี้นะคะก็อาจจะเป็นทางด้านอ่าทางด้านการประชุมของทาง อังกฤษนะคะ บี โอ อี ก็ตรงนี้ก็น่าจะยังมีมติคงอัตราดอกเบี้ยไว้เหมือนเดิมนะคะ
อืม
เพราะว่าครั้งที่แล้วก็มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยแล้ว แล้วก็เพิ่มวงเงิน คิว อี ไปแล้วนะ แล้วก็รวมถึงตัวกองทุน เอส พี ดี อาร์ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่อาจจะต้องติดตามนะ เพราะว่าอย่างสัปดาห์ที่แล้วเองนะคะ ก็วันศุกร์ก็มีการขายออกมาค่อนข้างเยอะในวันเดียวนะคะ ขายออกมา สิบจุดหกแปด ตันนะ แต่ว่าโดยภาพรวมทั้งสัปดาห์ก็ยังถือว่าเป็นการ เน็ตบายนะคะ มีการซื้อสุทธิอยู่ สองจุดศูนย์ห้า ตันนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ยังคงต้องติดตามต่อ เพราะว่าถือว่าแรงซื้อแรงขายของกองทุนก็ยังมีค่อนข้างมากนะ เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีวันหนึ่งก็ซื้อเข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะ สิบกว่าตัน แล้วก็มีวันหนึ่งขายออกมาแรง เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ยังคงต้องติดตามว่านักลงทุนก็ยังมองว่าเฟดอาจจะก็อาจจะมีการปรับขึ้นหรือไม่ขึ้นอัตราดอกเบี้ยตามกระแสข่าว แล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆที่จะประกาศออกมานะ แล้วก็รวมถึงสัปดาห์นี้นะคะ เฟดก็มีตัวเลขเศรษฐกิจที่จะประกาศในช่วงปลายสัปดาห์นะที่ต้องติดตาม ไม่ว่าจะเป็นยอดค้าปลีกนะจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์นะแล้วก็ดัชนีราคาผ
ค่ะ
ค่ะ
ู้บริโภคนะคะก็ต้องติดตามดูว่าตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐในช่วงปลายสัปดาห์จะเป็นอย่างไร แล้วก็คาดว่าถ้าตัวเลขออกมาดีนะคะ ก็อาจจะกดดันราคาทองคำให้ปรับตัวลงได้นะคะ แต่ว่าในทางตรงข้ามถ้าตัวเลขไม่ดีทองคำก็มีโอกาสปรับตัวขึ้นไป เราให้แนวรับนะ อย่างคืนนี้เราให้แนวรับที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ เหรียญ แล้วก็ หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะ ส่วนแนวต้านนะยังคงอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ เหรียญนะคะ แล้วก็ส่วนของแนวต้านของสัปดาห์นะ เรายังมองว่าแนวต้านอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ในกรอบตรงนี้นะคะ
ค่ะ
ส่วนแนวรับของราคาทองคำนะคะ สัปดาห์นี้ก็ยังมองที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า เหรียญ แล้วก็ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ แล้วก็ยังมองว่าสัปดาห์นี้ก็น่าจะยังเคลื่อนไหวไม่กว้างมากนักนะคะ แล้วก็นักลงทุนก็รอติดตามในสัปดาห์หน้า ก็สัปดาห์หน้าน่าจะมีความชัดเจนที่มากขึ้น แล้วก็เคลื่อนไหวในในกรอบที่กว้างมากขึ้นในสัปดาห์หน้าค่ะ
ค่ะ วันนี้นักลงทุนนะคะ
ค่ะ
ได้ครบทุกประเด็นเกี่ยวกับทองคำเลยค่ะ ขอบคุณคุณนัทค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ